ธรรมะผ่านนิทานเรื่องหนอนไหมทองกับดักแด้เงิน ในสวนหม่อนแสนสวยริมลำธารมีหนอนไหมตัวหนึ่งชื่อ ทองคำที่มีเส้นไหมสีทองระยับระยิบ เมื่อแสงแดดส่องลงมา เส้นไหมของทองคำจะเปล่งประกายแวววับเหมือนทองแท้ ทองคำจึงรู้สึกภาคภูมิใจในความสวยงามของตนมาก ดูสิ เส้นไหมของฉันสวยแค่ไหน เปล่งประกายเหมือนทองคำแท้เลย ทองคำพูดด้วยความหยิ่ง พลางหันไปมองดักแด้ตัวหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆ ดักแด้ตัวนั้นชื่อ เงินงาม มีใยสีเงินธรรมดา ไม่มีแสงระยับระยิบแบบทองคำ เฮ้ย เงินงาม ดูใยของเธอสิ ขาวซีด เหมือนด้าย เปรียบกับเส้นไหมทองของฉันไม่ได้เลย ทองคำหัวเราะเยาะ ใครจะเอาใยธรรมดาธรรมดาแบบเธอไปใช้ล่ะ ไม่มีใครสนใจหรอก เงินงามฟังแล้วรู้สึกเศร้า แต่ก็ไม่ได้โต้ตอบอะไร เพียงแต่ทอใยของตนต่อไปอย่างเงียบๆ เงินงามรู้ดีว่าใยของตนอาจไม่สวยงามเหมือนเส้นไหมทอง แต่ก็มีประโยชน์ในทางของมัน ใยของเงินงามแข็งแรงและทนทาน เหมาะสำหรับดักแมลงเล็กๆ ที่บินผ่านไปมา ทุกวันทองคำจะอวดเส้นไหมทองของตนกับสัตว์ต่างๆ ในสวน ดูสิ ความสวยของฉันไม่มีใครเทียบได้ ทองคำจะพูดเสมอ ส่วนเงินงามก็ยังคงทอใยของตนอย่างขยันขันแข็ง ไม่สนใจคำเสียดสีของทองคำ วันหนึ่ง มีผีเสื้อสีสวยบินมาหยุดพักบนกิ่งไผ่ ทองคำรีบไปอวดความสวยงาม ผีเสื้อน้อย มาดูเส้นไหมทองของฉันสิ สวยไหม ผีเสื้อมองดูและพูดว่า สวยจริง แต่ความสวยภายนอกไม่สำคัญเท่าความสวยภายใน พูดจบ ผีเสื้อก็บินหายไป ทองคำไม่เข้าใจคำพูดของผีเสื้อ มันยังคิดว่าความสวยภายนอกสำคัญที่สุด จึงยิ่งดูถูกเงินงามมากขึ้น ผีเสื้อมันไม่เข้าใจหรอก ความสวยของฉันนี่แหละสำคัญที่สุด ทองคำพูดพึมพำ เช้าวันหนึ่ง ทองคำได้ยินเสียงฝีเท้าคนเดินเข้ามาในสวน มีชายคนหนึ่งถือกล่องและแว่นขยายเดินมาอย่างระมัดระวัง เขามองหาอะไรอย่างตั้งใจ วันนี้ต้องหาหนอนไหมที่มีเส้นไหมทองให้ได้ เพื่อนำไปทำผ้าไหมพิเศษ ชายคนนั้นพึมพำ ทองคำตกใจมาก เพราะรู้ว่าถ้าถูกจับไป ตนจะต้องไปอยู่ในโรงงาน ไม่ได้อยู่ในสวนแสนสวยแห่งนี้อีกต่อไป ทองคำพยายามซ่อนตัว แต่เส้นไหมทองระยับระยิบของมันทำให้เด่นชัดเกินไป เจอแล้วหนอนไหมทองที่หายากมัน ชายคนนั้นตะโกนด้วยความดีใจ เขาเดินตรงเข้ามาหาทองคำ ทองคำกลัวมาก รีบคลานหนีไปหาที่ซ่อน ทองคำเห็นรังของเงินงามที่อยู่ไม่ไกล จึงรีบคลานไปหาอย่างรวดเร็ว เงินงาม ช่วยฉันหน่อยนะ ขอซ่อนตัวในรังของเธอได้ไหม มีคนมาจับฉัน ทองคำร้องขอด้วยเสียงสั่นสะท้าน เงินงามมองดูทองคำที่หน้าตาแปลกใจ เมื่อไรที่ทองคำจะมาขอความช่วยเหลือจากตน เมื่อกี้นี้เองยังดูถูกใยของตนว่าไม่มีค่า แต่เงินงามไม่ได้คิดมาก รีบคลุมทองคำด้วยใยของตนทันที รีบเข้ามาเลย อย่ากลัวนะ เงินงามพูดเบาๆ ใยสีเงินของเงินงามหนาแน่นและทึบแสง ช่วยปกปิดเส้นไหมทองของทองคำได้อย่างดี ชายคนนั้นมองหาทองคำอยู่นาน แต่ก็หาไม่เจอ แปลกจัง เมื่อกี้เห็นชัดๆเลย ทำไมหายไปละ เขาพึมพำแล้วเดินไปหาที่อื่น สักพัก ชายคนนั้นก็ยอมแพ้ เดินออกจากสวนไป ทองคำปลอดภัยแล้ว ขอบคุณมากนะเงินงาม เธอช่วยชีวิตฉันไว้ ทองคำพูดด้วยความซาบซึ้ง เงินงามยิ้มเบาๆ ไม่เป็นไร เราเป็นเพื่อนกัน ช่วยกันเป็นเรื่องธรรมดา เงินงามตอบอย่างใจดี ทองคำเริ่มรู้สึกผิด ตนเคยดูถูกเงินงาม แต่เมื่อตนต้องการความช่วยเหลือ เงินงามกลับช่วยโดยไม่ลังเล ไม่โกรธแค้นเรื่องเก่า เงินงาม ฉันขอโทษนะ ที่เคยพูดไม่ดีกับเธอ ทองคำพูดด้วยความละอาย หลังจากเหตุการณ์นั้นทองคำเปลี่ยนไปมาก มันไม่อวดเส้นไหมทองอีกต่อไป แต่กลับใช้เวลาพูดคุยและทำความรู้จักกับเงินงามมากขึ้น ทองคำพบว่า เงินงามเป็นเพื่อนที่น่ารัก มีใจดี และชอบช่วยเหลือสัตว์ตัวอื่นๆในสวน เงินงาม ทำไมเธอไม่โกรธฉันเลย ทั้งๆที่ฉันเคยดูถูกเธอ ทองคำถามด้วยความสงสัย เงินงามตอบเบาๆ การโกรธเคืองจะทำให้ใจเราไม่สุข ฉันเลือกที่จะให้อภัยและช่วยเหลือ เพราะเราทุกคนต้องการความช่วยเหลือกันบ้าง ทองคำนั่งฟังอย่างตั้งใจ เธอฉลาดจัง ฉันคิดแต่เรื่องภายนอก ไม่เคยคิดถึงเรื่องความรู้สึกของคนอื่น เงินงามส่ายหัว ไม่หรอก ตอนนี้เธอรู้แล้วก็พอ สำคัญที่จะปรับปรุงตัวเอง วันต่อมามีมดเล็กๆตัวหนึ่งวิ่งมาหาความช่วยเหลือ ช่วยด้วย ลูกของฉันตกลงไปในบ่อน้ำ แต่ฉันเอาขึ้นมาไม่ได้ มดแม่ร้องไห้เศร้าใจ ทองคำเห็นดังนั้น จึงนำเส้นไหมทองของตนมาช่วย ใช้เส้นไหมทองของฉันเป็นเชือกเลย แข็งแรงดี ทองคำพูด แต่เส้นไหมทองลื่นไป มดลูกจับไม่ได้ เงินงามจึงเสนอใยของตน ลองใช้ใยของฉันดู มันขรุขระกว่า จับง่ายกว่า จริงใจ ใยเงินของเงินงามช่วยให้มดลูกปีนขึ้นมาได้สำเร็จ มดแม่ดีใจมาก ขอบคุณมากค่ะ ทองคำเห็นแล้วรู้สึกประทับใจ เส้นไหมทองของตนสวยงาม แต่บางครั้งใยธรรมดาของเงินงามกลับมีประโยชน์มากกว่า ฉันเข้าใจแล้ว ทองคำพูดกับเงินงาม ความงามภายนอกไม่สำคัญเท่าใจที่งาม ความใจดีและการช่วยเหลือกันต่างหากที่มีค่าที่สุด เงินงามยิ้มและพูดว่า ใช่แล้ว เราทุกคนล้วนมีคุณค่าในตัวเอง นับจากวันนั้นมา ทองคำและเงินงามเป็นเพื่อนรักกัน พวกเขาช่วยเหลือสัตว์ตัวอื่นๆในสวนร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นการช่วยผีเสื้อที่ปีกขาด หรือช่วยนกน้อยที่หลงทาง ทั้งคู่ใช้ความสามารถของตนเอง ช่วยเหลือคนอื่นอย่างเต็มที่ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความใจดีและการให้อภัยมีค่ายิ่งกว่าความสวยงามภายนอก เมื่อเราช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่คิดถึงสิ่งที่เขาเคยทำกับเรา ใจของเราจะเต็มไปด้วยความสุข ธรรมะสอนให้เรารู้จักให้อภัย ไม่ถือโกรธแค้น และยื่นมือช่วยเหลือผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือ เพราะความเมตตากรุณานั้นคือสิ่งที่ทำให้โลกนี้สวยงาม และเต็มไปด้วยความสุข